นี่เลยหมูหยอง อันนี้กล้วยนะครับ ช็อกโกแลตน่ากินมากเลยอ่ะ อืม อืม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำแซนด์วิชกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วก็คือผมทำเมนูแซนด์วิชปลากระป๋องใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาทำเป็นแบบของหวานนะครับ ก็คือแซนด์วิชกล้วยหอมครับ ผมจะมีทั้งรสนมแล้วก็รสช็อกโกแลตเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่หมูหยองไปด้วยนะครับ ไม่ต้องรอช้าดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเตรียมของไว้แล้วนะครับ อันนี้คือเนยนะครับ ผมจะเอาเนยทาแซนด์วิชทั้งสองอันก่อน ก็จะเอาเนย เอาเนยทาหน้าหน้าขนมปังนะครับ ทาทาให้ทั่วเลยครับ นี่แผ่นที่หนึ่งทาทั่วแล้วครับ แล้วก็ไปแผ่นที่สองเลยครับ หอมเนยมากเลย นี่แผ่นที่สองก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทาแผ่นบนด้วยดีกว่า แผ่นที่เราจะประกบ นี่วางไว้นี่นะครับ อีกแผ่นหนึ่งครับ ทาให้ทั่วเลย เสร็จแล้ว นี่เลยหมูหยอง หนึ่งอัน หมูหยองอีกหนึ่งอัน หมูหยองเราก็ใส่ทั่วแล้วนะ แล้วเราก็จะมาใส่กล้วย นี่กล้วยนะ ผมจะปอกกล้วยเลยนี่ แล้วเราก็จะมาหั่นมันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ช้อนผมหั่นเลย เสร็จแล้วครับ อันนี้กล้วยนะครับ กล้วย ผมก็จะเอากล้วยมาใส่กับขนมปังเลยนะครับ หนึ่งชิ้นเลย จัดเรียงให้มันสวยๆเลยครับ สี่อันนะครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับ ให้ดูก่อน เสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่นมนะครับ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ช็อกโกแลตนะครับ ใส่นมก่อนเลย ผมก็จะเอานมราดนี้ไปเลยนะครับ ว้าว น่ากินนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะใส่ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตน่ากินมากเลยอะรู้สึกเหมือนไอตัวตัวช็อกโกแลตจะน่ากินกว่าเลยนะครับ ดูดิ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราจะไปอบเลยนะครับ เราก็จะอบพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ช็อกโกแลตรสนมครับ โอเค พร้อมแล้วครับ หนีบเลย แล้วเราก็รอครับ อุ๊ยสุกแล้วครับ เห็นไหมเด้งแล้ว เด้งมาที่สีแดงแล้วก็คือสุกแล้วครับ นี่ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ว้าว น่ากินชิบเป๋งเลย ดูดิ ดูครับ เอามาวางไว้ก่อนเลย อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับ อันนี้เป็นรสนม เดี๋ยวผมจะมาราดเพิ่มดีกว่า นี่ ราดช็อกโกแลตเพิ่ม อันนี้ก็คือราดนมเพิ่ม แทนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินให้ดูเลยดีกว่า ไม่เอาใช้มือเลย โอ้ยยังร้อนอยู่เลย กินอันไหนก่อนดีเอ่ย กินรสนมก่อนดีกว่านะ โอ้ยรสนมยังร้อนอยู่เลยอ่ะ อืม ผ่าครึ่งมันเลย แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เลย แซนด์วิชกล้วยหอมช็อกโกแลตกับแซนด์วิชกล้วยหอมรสนมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยไม่รอช้าแล้ว ผมจะกินรสนมก่อนเลยนะ นี่รสนม อืม อร่อยมาก อร่อยมากๆ อืมดูเจ้ ไส้ทะลักเลยอะ เห็นกล้วยหอมไหมครับโอ้ย ต่อเลยครับชิ้นที่สอง ฉีกมันมาเลย โอ้โหหมูหยอง ทั้งหมูหยอง ทั้งกล้วยหอม ทั้งรสนม สุดยอด อืม รับประกันความอร่อยเลย เดี๋ยวไปลองดูรสช็อกโกแลตมั่งครับ แซนด์วิชกล้วยหอมช็อกโกแลต อืม ไม่ผิดหวังครับ อร่อยไม่ผิดหวัง ช็อกโกแลตเหมือนจะอร่อยกว่านะ มันตัดกันไปตัดกันมาเลยรสช็อกโกแลตตัดกับกล้วยหอม ตัดกับหมูหยอง อืม อร่อยที่เป็นไง เดี๋ยวชิ้นนึงครับ อืม ดูไส้ข้างในมันเดือด อืม อืม หมดแล้วนะครับอืม ยังอร่อยอยู่เลย อยากทำกินอีกเดี๋ยวเมนูนี้ผมต้องไปทำกินอีกนะครับ ก็แนะนำให้ไปทำกินนะครับผมรับประกันว่าอร่อยครับ อร่อยมากๆทั้งสองรสเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแซนด์วิชกล้วยหอมรสนมแล้วแล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับ อิ่มมากๆเลยเดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อืมอร่อยโว้